สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารของนนกุลชานนท์สันตินธรกุล กับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเสิร์ฟความหวานกันอย่างต่อเนื่องสำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และนนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ก่อนหน้านั้นนนกุลได้เปิดเผยเรื่องราวความรัก ผ่านรายการคลับฟรายเดย์ไปแล้ว ล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉด้วยเช่นกัน โดยล่าสุดแอฟทักษอรก็ได้เผยในรายการแฉว่าทำไมนนกุลถึงทำลายกำแพงได้ แอฟบอกว่าอาจเป็นเพราะรู้สึกสบายใจ ปลอดภัย จากเพื่อนร่วมงาน เวลาเวิร์กช็อปจะมาพร้อมคู่มือ มีทุกอย่างคิดรอบคอบ ระวังหมดเลย ก็รู้สึกปลอดภัย น่าจะเป็นแบบนี้ อีกอย่างนนกุลเป็นคนพูดตรงๆ ไม่ลีลา แล้วก็ไม่มีงอน และเมื่อถามว่าจะมีข่าวดีหรือยัง เห็นนนกุลบอกว่าอยากมีลูก แอฟบอกว่าเขาอาจจะหมายถึง plan ในชีวิต เขาเป็นคนจริงจัง มี plan ในชีวิต แต่ของแอฟจะเป็นคนละอย่าง แอฟจะตาม feel ถ้าใช่ก็คือใช่ เหมือนคนที่มาถามตลอดว่าจะมีแฟนใหม่ไหม ยังมีความรักได้อีกไหม จะแต่งงานใหม่ไหม จะมีลูกใหม่ไหม แอฟจะบอกว่าตอบไม่ได้เลย ไม่ใช่ว่ากั๊กนะคะ แต่มันคือรู้สึกยังไงก็เป็นแบบนั้นในตอนนั้น แต่ก็จะแตกต่างจากเขาที่จะชัดเจนเลยว่าจะต้องมีแบบแผน และตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แอฟบอกว่าแฮปปี้ค่ะ พร้อมกับยิ้มหวาน และสำหรับน้องปีใหม่ ปล่อยทุกอย่างไปเป็นตามธรรมชาติ เพราะช่วงที่เราสนิทกันแรกๆ ก็มีไปทำกิจกรรมกันบ้าง ไปตีแบด ไปดูละคร เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเดอะแก๊งเรา เพราะฉะนั้นปีใหม่ก็จะคุ้นเคยเรื่อยๆ สนิทกันเรื่อยๆ คือแอฟเองก็ไม่ได้ปิดบังอะไรลูก ช่วงหลังก็เริ่มชัดเจนว่าไม่ได้เหมือนเพื่อนแม่คนอื่นๆ ก็บอกปีใหม่ ไม่อยากให้เขาฟังจากคนอื่น อยากให้ฟังจากเรา บอกความจริงเขา และเมื่อถามว่าแล้วเรื่องข่าวดีล่ะ แอฟบอกว่ารอฟังด้วย ถามว่าจะเร็วๆนี้ไหม จะเกิดขึ้นไหม แอฟบอกว่ายังไม่เร็วๆนี้ค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วแฟนๆต่างก็บอกว่านนกุลรีบขอแม่แอฟแต่งงานเลยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณค่ะ